สวดมนต์ให้มนต์เข้า อย่าให้มนต์ออก บุคคลใดสวดมนต์แล้วเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เรียกว่าผู้นั้นยังไม่ได้มนต์ คนที่ได้มนต์แล้วไม่ว่าจะสวดบทใดพระคาถาใด แล้วทำให้จิตสงบ นั้นเรียกว่ามนต์นั้นเข้าตัว พระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณนั้นไหลเวียนอยู่ในตัวของโยมแล้ว ในธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม จิต วิญญาณ อากาศธาตุ บุคคลที่ได้มนต์แล้ว ไฟจะไหม้ก็ไม่ได้ นี่เรียกว่ามีอานิสงส์มาก ถ้ากรรมของโยมนั้นไม่หนักจนเกินไป มนต์ที่โยมสวดนี้จะคอยคุ้มครองโยมตลอดไป นี่เรียกว่าได้มนต์ แต่บุคคลใดสวดแล้วไม่เกิดความสงบ ไม่เกิดความศรัทธาในคาถานั้น มีความลังเลสงสัย ไม่ได้จดจ่อในอักขระคาถา ภาษาที่ได้สวด นั้นเรียกว่าบุคคลนั้นไม่ได้มนต์ เรียกว่ามนต์มันออก ดังนั้นบุคคลที่เจริญสวดมนต์อยู่เป็นนิจเช้าค่ำเช้าเย็นก็ดี บุคคลผู้นี้จะไม่ตกอบายภูมิ ย่อมน้อมนำกุศลบารมีให้ไปสู่สภาวะนิพพานได้ คือการสิ้นทุกข์สิ้นเวรสิ้นกรรมได้ เพราะในขณะที่โยมสวดมนต์อยู่นั้น จิตย่อมตั้งมั่นในอักขระคาถา ฌานก็บังเกิด ถ้าในขณะที่โยมสวดอยู่นั้น ปัญญาโยมพิจารณาตามในความหมาย ในทุกข์ภัย ในความไม่เที่ยง ในความไม่มีตัวไม่มีตน สิ่งใดแม้ธรรมก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นแล จิตโยมก็จะวางทุกอย่าง เรียกว่าสภาวะนิพพานก็บังเกิด วิปัสสนาญาณก็บังเกิด เรียกว่าโยมได้ของดีไปแล้ว คือได้มนต์